สวัสดีครับนี่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์อีกครั้งนะครับ เย่ จากที่คุณพ่อทำ unbox review ไปในวันอาทิตย์นะ ก็มีแบบเออน้องๆมาถามนะว่าแบบ ผมไม่เข้าใจภาษาญี่ปุ่น แต่ว่าอยากเล่นแล้วแบบไม่รู้ combo ไม่รู้จะเล่นยังไง ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับ ก็ บอกไว้ก่อนว่าไอ้พวกสาม deck นี้คุณพ่อไม่ได้ทำ deck profile เลยนะ เพราะว่า เพราะไม่มีของเก่าเลยไม่มีของของเก่าที่มีอ่ะคือ เอส ดี เอส ดี นู่นนานมาแล้ว แล้วมันเอามาเล่นได้แค่แบบนิดๆหน่อยๆอาจจะมีแค่ trigger ด้วยซ้ำที่เอามาเล่นด้วยกันได้นะ เพราะฉะนั้น ไม่ทำ deck profile ก็ deck profile ก็คือเอาไอ้พวกวานิลาออก แล้วก็ใส่ใส่ของใหม่เข้าไปใส่พวก เอ่อ ใส่พวกของใหม่ใส่อะไรนะ เอ่อใส่ของใน promo pack อะไรพวกนี้เข้าไปนะ ก็แค่นั้น แล้วก็ ก็เลยเอามาทำเป็น combo แบบหลักๆของทั้งสาม clan ทั้งสาม deck เลยนะครับ ให้ดู เพราะฉะนั้น มันจะไม่ได้เป็น deck profile นะ มันจะเป็นแค่ทำท่า combo ให้ดูเฉยๆนะครับ ไหนๆก็ทำไหนๆก็ทำให้มันสุดๆไปเลยนะฮะ ทั้งสาม deck นี้คุณพ่อพูดได้เลยว่ามันจะ ออกผลผลิดอกออกผลจริงๆ ก็คือเมื่อ <laughs> เมื่อมันมี Persona Ride หรือมีสามใน soul หรือมีเกรดหนึ่งใน soul อะไรก็ตามนะครับ ก็ อันนี้คุณพ่อบอกมาแนะนำเลยว่าต้องใช้ promo สีดำในซองเลยนะ เพื่อไอในกล่องเลยนะ เพื่อที่จะทำ combo ให้ดีที่สุด เพราะว่ามันจะมี อ่า ride line ที่เป็นที่เป็น มี skill นั่นเองนะครับ ก็มา เริ่มที่ เริ่มที่อ่าสโตเซียก่อนนะ ลืมชื่อไปแล้ว เมื่อกี้ยังจำชื่อได้อยู่เลยนี้ก็ลืม อ่า ride line ของเขาก็จะเป็น มันจะมีอยู่สองกรณีก็คือหนึ่งหนึ่งคือ ใส่ ride line กับสอง สองคือมีไอคนเนี้ย มีคนเนี้ยตี hit ในกรณีแรกก่อนก็คือมันต้อง Persona Ride นะครับ ก็ ride ride ตามไป ride line ตามไป แล้วก็ ride ตามไป skill ของเกรดสองบอกว่าเมื่อ ride ไปทับมันจะ soul blast หนึ่งแล้วโดดเกรดหนึ่งมา skill เกรดสองบอกว่าเมื่อถูก ride ทับโดยลีโอนอเออจำชื่อได้แล้วนีโอนอ มันก็จะโดดออกมาเหมือนกัน แล้วก็จะ boost ได้ แล้วก็ถ้าต้นเกมอย่างเงี้ย อ่าก่อนที่จะขึ้นเนี้ย สมมุติว่าคุณไปทำอย่างเงี้ย อ่าอันนี้จะลงข้าง และตอนเกรดสองเป็นอย่างนี้ เอาตัวนี้มาลง ถ้า boost hit van ไอคนเนี้ย boost hit van ปุ๊บวิธีเล่นมันจะเปลี่ยนไปคือมันสามารถเอา มือหนึ่งใบยัดและจั่วได้ เพราะฉะนั้นสมมติว่าไอ้นี้เป็นมือนะอ่ะสมมติเอามือหนึ่งใบยัดและจั่ว มันก็จะมี soul หนึ่งเพื่อที่จะให้เล่นลีโอนอร์ได้ตั้งแต่ตั้งแต่ขึ้นสามเลย แต่ถ้าในกรณีที่ไม่มีไอคนนี้ ก็จะต้อง Persona Ride ก่อนถึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุดในการเล่นนะครับ ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ ไอตัวเนี้ยมันน่าลงเรียงง่ายแล้ว เพราะว่ามันถูกทิ้งเป็นค่า cost ของ อ่า Persona Ride มันจะลง rear เลย แล้วก็ลงพวกนี้ให้เต็มไปแล้วก็หา อะไรก็ได้มา boost ให้มันครบ นั่นเองก็อ่ะอาจจะประมาณนี้ วิธีเล่นของมันก็แต่แค่นี้ แล้วก็ Persona Ride ไอ turn ก่อนที่จะ turn นี้แล้วก็แน่นอนนะ Persona Ride นะฮะ อืม Persona Ride ไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งพืช อ้าวไอ้นี่เกตสองเนี่ยมันลงอยู่แล้วนี่หว่าลืม ก็ว่าทำไมโซทำไมตูดไม่พอ ตัวนี้บอกเห็น van เป็นไอ้นี่จะ boost ได้นะก็ Persona Ride แถวหน้าจะบวกหมื่นทุกตัว อ่ะ ใช้ลีโอนอร์ตีก่อน ตีกด skill ของลีโอนอร์นะครับ soul blast หนึ่ง แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบ ตัวมันจะบวก อ่าดึงได้เป็นสาม drive แล้วก็มันจะเอาแถวหลังที่สามารถ boost ได้ boost ให้เขาหมดเลย อ่า เป็น ยี่สิบสาม สามสิบสาม สามสิบสาม สี่เอ็ด สี่เอ็ดบวกอีกหกพันเป็นสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด van ตีเสร็จสามได้ลุก ลุกสองตัว ก็ลุกสองตัวนี้มา ตัวนี้ มันบอกว่า อะไรนะ เมื่อมันโจมตีถ้า ถ้า Vanguard เป็นลีโอนอร์ป่ะ แล้วก็มีเกตสามไอ้มีเกตหนึ่งสามใบไอ้มีแถวหลังสามใบ สามารถ counter blast หนึ่งบวกหมื่นได้ ก็จะตีที่สาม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 บวกสามเก้า อันนี้เป็นอ่ะสมมติคุณพ่อใส่เป็นวานิลามาก็สองหมื่นสองหมื่นแปด แค่นี้เล็กลีโอนอร์ก็จะเล่นอยู่แค่ประมาณนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ โอเคหมดลีโอนอร์เรียงไปเลยนะ ก็จะเป็น อ่าดาจิเวลดาจิเวลก็เหมือนกันคุณพ่อแนะนำว่า อ่า Persona Ride ไปสักหนึ่งครั้งเพื่อจะดีสุด อ่าก็ ride line ไปตามระเบียบตาม ride line ของมัน อ่ะเกตหนึ่งไปไหน อ๋ออยู่นี่ อ่าก็มี skill soul charge มี skill อะไรก็ตาม soul charge soul blast อะไรไปก็ตาม แล้วก็ ride line สาม อ่ะ ให้ดีเหมือนกันก็เหมือนกันโซอ่า Persona Ride ไปสักหนึ่งครั้ง อืม ถ้าแบบไม่ได้มีสามใน soul อะไรพวกนี้นะก็ Persona Ride ไปหนึ่งครั้งแล้วก็ลงพวกนี้ไปแค่เนี้ย แวะ deck นี้ต้องเป็น van เปิดก่อนนอกจากว่าในอนาคตที่มันจะมีเกตสองที่มันลุกได้ในที่หลังมา ค่อยค่อยใช้นะก็อันนี้ตี ตีเสร็จแล้วก็ soul blast สี่ใบ ที่เกตต่างกันฝั่งตรงข้ามกลายเป็น พลังเหลือหนึ่งตัวมันบวกคิ สองไดแล้วก็ตัวนี้มันบอกว่าอะไรนะ รู้สึกว่าถ้ามันเป็นดาจีเวลแล้วมีถอด soul หรือเออถ้ามีดาจีเวลแล้วมีถอด soul หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ counter blast หนึ่งบวกหมื่นได้ แล้วก็ทางนี้ก็ตี แค่นี้มันก็จะเป็นตี van หนึ่งหนึ่งที่พลังยืนอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งแค่หนึ่งเท่านั้น แล้วก็อะไรไปอาจจะใส่เป็น front เยอะหน่อย หรืออาจจะใส่ คีมากดดันก็แล้วแต่ชอบ ก็จะเล่นประมาณนี้ก็อาจจะ deck นี้มันอาจจะคุยไม่เยอะเพราะว่าตอนนี้ลูกเล่นมันมีอยู่แค่นี้ มันมีแค่การ soul charge soul blast soul charge soul blast แค่นี้ แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็มาช่วยตีเฉยๆซ้ายขวาเพราะมันเป็น TD นะฮะ อ่าไอตัวที่มีอะไรให้พูดเยอะอีกอันนึงก็จะเป็นอันนี้ ก็เหมือนกัน ride line ride line ride line แล้วก็ ride สาม ซึ่งไอเนี่ยก็เหมือนกัน personalize สักทีหนึ่งก่อน อ่ะ personalize ครับ ปั้ง แถวหน้าบวกหมื่น แล้วคุณก็ลงไอไอตัวนี้อาจจะได้ลงอยู่แล้วเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ทิ้งมือแล้วลง rear ทิ้งมือเพื่อ personalize ลง rear นะไอนี้ก็จะเป็นตัวเซฟไอนี้ก็จะเป็นตัวช่วยตีแรง เซฟหมื่น อ่ะ deck นี้ก็เหมือนกัน van เปิดก่อนนะครับ van ตีเสร็จแล้ว ใช้ skill ของ van Ritual Dress เอ่อ Revo Dress อ่า เอากัดที่ติด Revo Form หนึ่งใบ ride ทับมัน ปุ้ม ไอตัวนี้บอกว่าถ้าถ้าเห็น Revo Form ใช่ไหม Revo ถ้าไม่เห็นการ Revo Dress blast หนึ่งบวกหมื่นก็จะเป็นสองหมื่นถ้าจะไม่ผิดนะ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตี van ตีรอบแรกมันจะตีอยู่ที่สองหมื่นสาม แล้วก็ Revo Dress มา บวกตัวนี้บอกว่าถ้า Revo Dress มามันจะบวกหมื่นห้าบวกคิแต่ว่าแต่ว่าไอตัวเนี้ย มันทำให้กลายเป็นไดลบสอง ก็จะกลายเป็นว่าตี อ่าสองหมื่นแปดสามหมื่นแปดสองคีแต่ไม่มีได แล้วก็ให้ตัวนี้ปิด สามหมื่นสาม อ่ะสามหมื่นแล้วก็ข้างนี้ ตีต่อก็จะเป็นที่สิบหกยี่สิบหก จบกันเมื่อจบ turn เอาไอ้ตัวเนี้ยเข้า soul แล้วเอาตัวนี้ออกมาจากออกมาจาก soul แทนจ้องใช่ไหม น่าจะใช่นะ ไม่ retire ก็เอาเข้า soul จะไม่ได้แล้วโพยไม่ได้อยู่ข้างๆนะครับ โอเคแล้วก็จบ turn แค่เนี้ย แล้วก็ไอ้ตัวนี้บอกว่าถ้าถ้ามี Revo Form ใน soul intercept มันจะ intercept หมื่น หมื่นห้า บวกหมื่นไงก็เสร็จหมื่นห้าแค่เนี้ย ลูกเล่นก็อย่างที่บอกนะมันจะเป็น deck เร็วๆนะครับ เพราะว่า ลูกเล่นมันมีอยู่เท่านี้ ลูกเล่นมันมีไม่เยอะเลยใน ที ดี นะ ก็อาจจะต้อง ไปรอใน บี ที เพิ่มนะครับ ซึ่งถ้า บี ที ออกมาก็คุณพ่อคงไม่ได้ทำนะ อาจจะต้องไป ชมช่องอื่นแทนที่ทำช่องแวนญี่ปุ่นล้วนๆนะครับ คุณพ่อเน้นที่แวนไทยนะ อาจจะมีแค่คุยกันหลังดูที่ยังทำจนจบซีซั่นอยู่แล้วนะฮะ ก็ ประมาณนี้ละกัน ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมเป็นคลิปสั้นๆพิเศษนะ มาสอน combo เร็วๆนะ ไม่งั้น ถ้ามันถ้าคุณพ่อไม่ทำลงวันนี้ นู่นนะมันเสาร์นะฮะก็จะได้ดูนะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชม ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะฮะ คอมเมนต์ข้างล่างได้เดี๋ยวคุณพ่อจะแปะอ่าจะ pin ไว้ให้แล้วก็จะแก้ใน description นะครับ เพราะว่า คุณพ่อไม่ได้เอาโพยขึ้นมานะคุณพ่อใช้ จำเอาล้วนๆเลย วันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ